ก็เป็นคู่รักคนบันเทิงที่จากคู่จิ้นกลายมาเป็นคู่จริงสำหรับนักแสดงสาวญาญ่าอุรัสยา และนักแสดงหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะที่ความหวานของทั้งคู่ก็ไม่เคยลดลงเลยตั้งแต่วันแรกที่คบกันจนถึงวันนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันวาเลนไทน์วันครบรอบ วันเกิด หรือวันสำคัญไหนๆณเดชน์และญาญ่าจะหาเวลาเซอร์ไพรส์กัน และร่วมฉลองกันและกันเสมอค่ะล่าสุดณเดชน์และญาญ่าก็ร่วมฉลองครบรอบที่ครองรักกันมานานถึง 12 ปี ซึ่งเป็นโมเมนต์หวานๆของทั้งคู่ค่ะ ก่อนหน้านี้ณเดชน์ก็ได้ขอยาย่าแต่งงานแล้ว แต่ตอนนั้นก็ยังไม่มี plan จะจัดงานแต่งงานเลย ซึ่งล่าสุดก็ได้มีข่าวคราวคืบหน้าของเรื่องนี้แล้วนะคะ และทั้งคู่ก็มี plan พร้อมสร้างครอบครัวมีลูกกันแล้วด้วยค่ะ โดยล่าสุดณเดชน์ก็ได้ไปออกรายการสามแซ่บจึงได้มีโอกาสให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวดังกล่าวเอาไว้ว่าได้พูดคุยกับญาญ่าแล้วว่าถ้ามีลูกจะมี2คน และตอนนี้ญาญ่าก็ตั้งชื่อลูกเอาไว้แล้วด้วย มีทั้งชื่อเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงเลย ส่วนเรื่องงานแต่งมีแพลนจะเริ่มทำทุกอย่างในปีหน้า ทั้งถ่ายพรีเวดดิ้งที่มีแพลนว่าจะไปถ่ายตอนไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกัน อาจจะถ่ายเองหรือจ้างช่างภาพที่เมืองนั้นๆโดยงานแต่งจะจัด 3 ที่เลยค่ะ มีทั้งจัดที่กรุงเทพ และงานแต่งที่จังหวัดขอนแก่น จะจัดขบวนขันหมากเป็นแบบอีสาน ส่วนงานแต่งจริงๆนั้น น่าจะอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ค่ะ
เขาก็บอกว่าแบบ สองคนก็พอคนเดียวก่อนก็ได้อะไรเงี้ยครับ
ญาญ่าบอกว่ามีตั้งชื่อลูกไว้แล้วใช่ไหม
มีครับมีครับมีชื่อลูกสาวคนหนึ่งชื่อลูกชายคนหนึ่ง
อัปเดตงานแต่งหน่อยค่ะ
คิดว่าปีหน้าน่าจะเริ่มแบบ plan ทุกอย่าง แบบ จริงๆจังๆ
แอดก็ขอแสดงความยินดีกับณเดชน์และญาญ่าล่วงหน้าด้วยนะคะ ทั้งคู่ก็พร้อมมากค่ะที่จะแต่งงานและสร้างครอบครัวด้วยกัน ถึงขนาด plan ตั้งชื่อลูกล่วงหน้าแล้วด้วย ณ จุดๆนี้แฟนๆก็อยากเห็นลูกๆของทั้งคู่แล้วล่ะค่ะว่าจะน่ารักน่าชังแค่ไหน แอดก็คิดว่าลูกของณเดชน์และญาญ่าต้องน่ารักมากๆแน่ค่ะ เพราะพ่อก็หล่อแม่ก็สวย